ครับวันนี้พามาดูผักหวานป่าแล้วครับ เช้าๆ นี่มัน คือกฎของธรรมชาติครับ เราไม่ได้ทำอะไรเขาครับ เราได้ความรู้จากธรรมชาติครับ นะครับกิ่งนี้เขาจะโน้มครับ เขามีน้ำหนัก ใบเยอะ ยอดเยอะครับแถมด้วย รังมดแดงครับน้ำหนัก มาก ทำให้เขาโน้มกิ่งลงครับ เขาช้าครับดูยากนิดนึง ครับ เขาก็เกิดนะครับแตกยอดขึ้นมาครับ จากกัน กิ่งเขาโน้มลงมาครับ แบบเขาจะเกิดเป็นกิ่งกระโดงนะ ดูครับแต่ละยอดงามเลยครับแตกขึ้นมา นี่คือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติครับเราได้ความรู้จากเขา ไม่ใช่ว่าเราฝึกฝนครับ บังเอิญครับบังเอิญกิ่งเขา โน้มลงมาแล้วก็แตกยอดขึ้นมา เราได้ความรู้จากการดูครับ เดี๋ยวเราก็ ทำตามครับ ให้ดูต้นผักหวานครับ เก็บไปหลายเที่ยวแล้วครับ มีทั้งแตกยอดบ้างไม่แตกยอดบ้างฮะเราเก็บ ไปเรื่อยฮะเราไม่ได้ปลูกขาย ปลูก เพื่อกินฮะ เราอิ่มพี่น้องเราอิ่ม นี่ต้นเล็กให้ดูต้นเล็กนี่ก็แตกยอดเยอะ เดี๋ยวว่าวันนี้จะเก็บอยู่ครับ แต่ปล่อยนานกว่านี้ก็ จะแข็งนะครับ ดูครับมีคนเฝ้าแล้วนะผักหวานเรา มองหลายๆอย่างครับ เป็นคนเฝ้าหรือไม่งั้นก็มีไข่ก็เสร็จเลย ผักหวานก็มีต้นเดียวเลย มีทั้งผักหวาน มีทั้งไข่มดแดงให้ด้วยครับ นะฮะ สงสัยนอนหลับอยู่ครับ เช้าๆ ไม่ออกมาเลย นะครับ รังครับ มาแล้วครับ เล่นละงานแล้ว โดนกัดเข้าไปแล้ว ไปกวนเขา กำลังหลับเพลิน <laughs> นะครับ ให้ดูกันเพื่อเป็นแนวทาง ทำให้เขาแตกยอดครับ ใช้วิธีแบบโน้มกิ่งโน้มกิ่งแล้วเขาก็จะแตกยอด ครับ เช้าๆให้ดูกัน เพื่อเป็นความรู้ เผื่อใครจะเอาไปทำเป็นแบบอย่างก็ได้ครับ ของเราสูงแล้วก็โน้มกิ่งเอาครับ ที่เราไม่ต้องโน้มเราได้ความรู้จากเขา ครับ วันนี้เอาความรู้มาฝากกันนิดนึงครับ